สวัสดีครับทุกคนผมกัตนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ BTS สถานีคลองสานตรงนี้เนี่ยเป็นทำเลศักยภาพนะครับที่เชื่อมต่อทุกการเดินทางเลย แถมยังผสมผสานวัฒนธรรมฝั่งธนบุรีได้อย่างลงตัวนะครับ ใกล้ๆตรงนี้เนี่ยมีไอคอนสยาม แล้วก็ตลาดท่าน้ำดินแดงที่ของกินเนี่ยเยอะมาก วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปรีวิวคอนโดย่านนี้กันครับซึ่งก็คือโครงการ CIELA เจริญนครนั่นเอง แต่ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวผมแวะไปซื้อของกินกันก่อน ไปดูกันครับว่าของกินเนี่ยจะเยอะตามที่ผมโม้ไว้ไหมไป ได้ของกินที่จะเอาไปกินในโครงการแล้วครับทุกคน โดยตัวโครงการ CIELA เจริญนครเนี่ยเป็นโครงการที่รายล้อมไปด้วยการคมนาคมนะครับ BTS สถานีที่ใกล้ที่สุดเนี่ยคือสถานีคลองสานใกล้เพียง 600 เมตรเท่านั้น และอีก 2 สถานีเนี่ยก็เป็นสถานีกรุงธนบุรีซึ่งเป็น interchange แล้วนะครับ แถมตัวโครงการยังอยู่ใกล้กับไอคอนสยามและ ICS เพียง 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น และใกล้ๆนี้นะยังมีท่าเรือข้ามฟากท่าน้ำดินแดงอีกข้ามไปยังเยาวราชได้ โดยเดินทางจากตัวโครงการเนี่ยเพียง 550 เมตรเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าสะดวกมากๆ จริงๆ วันนี้ผมมากับพี่ชายของผมนะครับ แต่ว่าเนี่ยพี่เขาไปรอบนห้องแล้วเดี๋ยวเราไปเจอพี่เขากันเลยดีกว่า มา พี่ไทยผมมาแล้วเปิดประตูให้หน่อย พี่ไทย
เมื่อกี้แอบส่องตาแมวดู
โอ
พูดถึงก็มาเร็วเหมือนกันนะ
้ ใช่พี่บอกว่า BTS มันใกล้แค่นี้เอง
ครับคุณครับเชิญครับผมมาเชิญเข้าห้องฮะโอ้โหซื้ออะไรมาเพียบเลยเนี่ย
ก็ซื้อมาเผื่อพี่ด้วยไงเนี่ยหมูสะเต๊ะขนมปังสังขยาของกินแถวนี้เยอะมากพี่เต็มไปหมด
เฮ้ยเชิญก่อนเชิญก่อนเชิญนั่งก่อน
โอเคขอบคุณครับแต่จะว่าไปผมว่าห้องนี้ก็ดูกว้างนะพี่ขนาดประมาณเท่าไหร่เนี่ย
30.5 ตารางเมตรให้คุณน้อง
ถือว่ากว้างนะสำหรับ one bedroom พี่
ใช่อยู่สบายๆเลยระยะห่างทีวีกับโซฟาเนี่ยก็อยู่ในระยะที่ดีด้วยนะเพราะไทยนั่งดูทีวีมาก่อนที่กัสจะมาเนี่ยก็แบบรู้สึกว่าสบายตาไม่มีความรู้สึกปวดอะไรเลย
ระหว่างผมไปซื้อของพี่ก็นั่งดูทีวีเนี่ยนะโอ
ที่นี่เขาเป็นคอนโดพร้อมอยู่ก็คือว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราจะได้มาครบหมดเลย
้ ครับ โอ้ยแบบโซฟาแบบนี้ก็ได้มาใช่ไหมพี่
ได้มาอันนี้ได้มานะโซฟาที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เคาน์เตอร์วางทีวีข้างหน้านี้ก็ได้มาเหมือนกัน
อันนี้ก็ให้มา
ใช่แล้วก็มีนี่ built-in ตู้เก็บรองเท้า
เฮ้ยพอดีเลยผมจะได้ถอดรองเท้าเก็บพอดีเลยพี่
เอ้ยดีดีอ่ะห้องพี่จะได้สะอาดเลี่ยมเละเลไร
เฮ้ยรองเท้าผมสะอาดอยู่แล้วโธ่
ไปเหยียบขี้หมามาแน่เลยได้กินตุตุ
ไม่มีโธ่อย่าใส่ร้ายผมอย่าใส่ร้ายผม
จริงเหรอ โอเค
ว่าแต่นี่ของใครพี่
เก็บไปเขาลืมไว้
พี่ชายผมร้ายจริงๆครับทุกคน
โอ้โหคุณเนี่ย
กลางรายการนั่นแหละ
นี่ มีที่ตรงนี้ด้วยนะคุณผู้ชมครับก็สามารถจะทำเป็นโต๊ะทำงาน ทำโต๊ะทำงานหรือว่าจะเป็นชั้นวางหนังสือ
ตู้โชว์รางวัลโหยผมยิ่งมีรางวัลเยอะแยะ
รางวัลอะไรบ้างที่คุณมีอ่ะ
โอ้ยพูดมากพูดไม่เป็นเรื่องโอ้ยเยอะแยะพี่
โอ้นั่นแหละมั่นใจเลยครับทีนี้
<laughs>
<laughs> อ่ะไปกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปใช้ส่วนกลาง
มา
อ้าวคุณฮะซื้อมาแล้วด้วยก็จัดการด้วยแล้วกันนะ
ครับ ผมซื้อมาต้องเทให้พี่ด้วยเหรอเนี่ย
ขอบคุณมาก ถูกต้องครับ
โอ้โห เขาฟรีเฟอร์แต่งครบเนี่ยเขาให้ชุดครัวมาด้วยปะเนี่ยพี่
โอ้แน่นอนสิคุณน้องครับผมนี่ได้มาหมดเลยนะ hob hood sink
เฮ้ยก็พร้อมใช้งานเลยเลยพี่
มาครบ ใช่แน่นอนพร้อมใช้งานเคาน์เตอร์ก็ได้มาเหมือนกันนี่เคาน์เตอร์มาก็เก็บของได้สบายมากปั๊บนี่ soft close โต๊ะกับเก้าอี้ทานอาหารได้มาด้วย
โอ้ย เอาแบบปรุงใส่ปุ๊บมานั่งกินแบบนี้ได้เลย
อย่าเพิ่งนั่งครับลุกก่อนใช่เพราะว่าคุณจะต้องจัดของใส่จานนะฮะ
เอายังไม่ได้โอ้ อุตส่าห์จะเนียนๆซะหน่อย
ใช่ถูกต้อง
โธ่
นี่ก่อนจะจัดของใส่จานดูพื้นนี่เป็นกระเบื้องเห็นไหม ทำความสะอาดง่ายเวลาน้ำมันหกอะไรหกเนี่ย
โอ้ผมยิ่งเป็นคนเละเทะอยู่แต่ข้างหลังพี่มันเป็นระเบียงว่าผมเห็นอยู่ใช่ไหม
ถูกต้องตรงนี้เป็นระเบียงก็สามารถระบายกลิ่นออกได้ถ้าเวลาที่เราทำอาหารหนักอะไรอย่างนี้
พี่นั่งรอเดี๋ยวผมจัดจานให้
อ๋อต้องขอบคุณพระคุณอย่างสูงเลยนะ วันนี้ดูรักพี่มากเลยอ่ะ
ช้อนส้อมพร้อมอยากจะเตรียมมา
เลื่อนอ่ะ ต้องอย่างนี้
กินเลยไหมพี่
ไม่โอ้โหคุณไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คุณต้องไฮจีนหน่อย
อ้าว
ล้างมือก่อนอย่างแรกเลยนี่เดี๋ยวพี่ล้างที่ซิงค์นี้
อ้าวต้อง เอ้า แล้วผมอ่ะ
นู่นห้องน้ำได้นี่
อ้าวเอ้ยห้องน้ำก็มีซิงค์เหมือนกันใช่ไหม
ให้พูดถึงห้องน้ำเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยดีกว่านี่ห้องน้ำเป็นยังไงฮะ
ครับพี่ โอ้เขาให้กระจกมาใหญ่มากเลยนะพี่
กระจกนี้ให้มานะ
เอาให้มาใช่ไหม
บานใหญ่เต็มบานอย่างนี้เลย
โหสวยมาก
แล้วก็เนี่ย shower box ก็กั้นแห้งเปียกมาให้ด้วย
สุขภัณฑ์ก็คือให้ตามนี้เลย
ตามนี้เลย
สมกับคำว่าพร้อมอยู่จริงๆ
พร้อมอยู่มากนะฮะเสร็จยัง
โอ้ พร้อมแล้ว
โอเคป่ะเรากินข้าวกันดีกว่า
ลุย
เอาละกินเสร็จเรียบร้อยก็ได้เวลายืดเส้นยืดสายกันเดี๋ยวพี่ไปนอนนะกัสก็นวดให้พี่แล้วกันนะ
โอ้ ไม่ใช่เขาให้ไปส่วนกลางมันมีฟิตเนสอยู่พี่
แล้วเอาชุดมาหรือเปล่า
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา
ยืมหน่อย ยืมหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับเชิญครับ
โอเค
ไปเลือกเลยครับ
มีจริงด้วย
ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขา built-in มาให้นะ
อุ้ยเขาให้มาด้วยพี่ตู้นี้
ใช่กระจกข้างหน้าเนี่ยเป็นกระจก tempered glass ประตูบานเลื่อนตรงนี้ที่กั้นห้องน่ะ
ครับผม
เขาเป็น3ตอน
เขาให้มาไหมพี่
ให้มาครับผมพอปิดปุ๊บเนี่ยเสียงเงียบกริบสมมุติว่าแบบว่าใครมาเพื่อนมาญาติมาอยู่ข้างนอกทำอะไรไปเราอยู่ในห้องนอนก็เงียบเลย
ครับ แบบนี้ผมลองปิดดู พี่ได้ยินไหมพี่ได้
ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลย
อ๋อ โอ้ผมเห็นเตียงนี่เขาให้มาป่ะพี่
เตียงได้มาแล้วก็มีที่รอบเตียงกว้างเลยเห็นไหม
โอ้ โห กว้างจริง
แอร์ก็ได้มานะ
หูแอร์ก็ให้มาเหรอพี่
พร้อมอยู่ไหม ใช่แล้วก็นี่ผ้าม่านกรองแสงแล้วก็ผ้าม่านทึบแสงให้มา
อืม โอ้ โห แล้วครบทุกแบบแล้วพี่แบบ
ใช่แต่ว่าผ้าม่านทึบแสงเนี่ยถ้าซื้อเนี่ยถึง
แสง ครับผม
จะได้เพราะอันนี้เป็นตัวโชว์
อ๋อตรงนี้จะยังไม่มีแต่ว่าถ้าซื้อห้องจริงจะให้มาใช่ไหมครับ
ก็เลยไม่มี ถูกต้องอยากออกกำลังกายหรือยัง
อยากแล้วพี่ไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่ามา
อ่ะครับเปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนกางเกงแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกัน
เจอกันที่ส่วนกลางครับ
ครับ
ตอนแรกเนี่ยจริงๆผมแอบไปอ่านมาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีส่วนกลางครบครัน private มากสระว่ายน้ำระบบเกลือพี่แล้วก็มีฟิตเนสวิวสระว่ายน้ำอย่างนี้เลย
ครับ
และที่สำคัญพี่มีสวนดาดฟ้าวิวไอคอนสยามด้วย
ครับ โอ้นี่ก็คือว่าเราก็สามารถที่จะดูพลุดูอะไรแบบว่า
งานเทศกาลเนี่ยโหไม่ต้องไปที่ไหนแล้วที่นี่ครบจบเลย
อยู่ที่นี่สบายคุณผู้ชมครับปลอดภัยด้วยนะ CCTV แต่ละจุดนี่เต็มเลยนะฮะ
โอ้
Smart Locker Mailbox ครบ
ครับผม
แน่นอนนะฮะเอาละพูดไปก็อยากจะว่ายน้ำแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวผมไปวิ่งเป็นฟิตเนส
ได้ครับผม
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวที่ร้านชิมแอนชิมกันต่อเจอกันครับ
โอเค โอ้โหคุณผู้ชมมาต้องบอกว่าวันนี้จัดเต็มกันสุดๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าครับคุณผู้ชม
ครับกับ CIELA เจริญนครนะครับอย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือเรื่องของทำเลพี่ไทย
ครับผม
ตัวโครงการเนี่ยตั้งอยู่ใกล้กับ BTS สถานีคลองสานสายสีทองมากๆและอีก2สถานีเนี่ยก็เป็นสถานีกรุงธนบุรีและซึ่งเป็น
ใช่
interchange ไปสายสีเขียว
ครับ
เข้าเมืองสะดวกมากใกล้ๆก็มีท่าเรือท่าดินแดงนะครับที่เป็นเรือข้ามฟากสามารถข้ามไปเยาวราชได้อีกพี่
ครับ โอ้โหของกินเพียบ
ข้างๆเนี่ยก็มีตลาดท่าดินแดงครับของกินก็เยอะไม่แพ้กัน
อุดมสมบูรณ์มากจริงๆนะฮะพูดถึงเรื่องห้องที่เราไปอยู่กันวันนี้นะฮะ
พี่
one bedroom คุณผู้ชมครับ
ครับ
30.5 ตารางเมตรนะฮะต้องบอกว่าแบ่งสัดส่วนได้ลงตัวสุดๆนะฮะแล้วก็รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ต่างๆให้มาอย่างครบครันนะฮะแล้วนอกจากนี้ยังมี
ผม
one bedroom plus ให้เราได้เลือกด้วยนะครับผมสุดยอดมาก
ครับผม อีกอย่างหนึ่งคือพิเศษสุดๆตอนนี้ครับกับโปรโมชั่นจองเพียง
ครับ
5,000 บาทพี่
ใช่แล้วฮะโอ้โหน่ารักมากนะฮะทุกอย่างเนี่ยลงตัวสุดๆและความพิเศษยังไม่หมดเท่านี้คุณผู้ชมครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
รอบๆตรงนี้นะฮะยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกเพียบเลยโดยเฉพาะร้านนี้เลยฮะเดี๋ยวจะพาไป Shrimp Shrimp and Friends นั่นเองนะครับผมเพื่อนกุ้ง
เพื่อนกุ้งใช่ไหมพี่ ไป
โอเคไปเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชิมชิมเฟรนส์เรียบร้อยแล้วฮะ
ใช่ครับร้านอาหารเกาหลี
ครับผมก็นี่ฮะออเดอร์อาหารไปก็มาเรียบร้อยแล้ว
อ่า อืม
เอาล่ะเดี๋ยวเราขอไปเติมพลังก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะและเราจะปิดคลิปนี้ด้วยความสวยงามนะฮะของย่านเยาวราช
ครับ ใช่และ
แล้วก็มีอะไรอีก
ท่าเรือข้ามฟากท่าดินแดง
นะฮะจัดไปรับรองว่าสวยงามครับผม
ใช่ครับ ส่วนรายละเอียดของโครงการเนี่ยเราทิ้งไว้ตรง description ข้างล่างให้หมดเลยนะครับ
และที่สำคัญนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
เอาละครับลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ